กราบสวัสดีครับพี่น้อง FC แฟนครับแฟนช่องเนาะพี่น้องครับมื้อนี้พ่อใจดีสิพาไปตามแนวทาง อันสวยสดงดงามของพ่อแหล่นอนนาพี่น้องพ่อแหล่นอนนางวดที่ผ่านมาก็บ่สร้างความผิดหวังให้พี่ให้น้องพี่น้องเข้ามาเต็มๆคือกันพี่น้องเนาะครับเข้ามาทั้งบนทั้งรูดเลยพ่อแหล่นอนนาพี่น้องครับผม นะครับพ่อแหล่นอนนางวดที่ผ่านมาเนาะพี่น้อง งวดที่ผ่านมานะครับงวดวันจันทร์ที่12สิงหาพี่น้อง งวดวันที่12สิงหา2567ลาวพัฒนาพ่อแหล่นอนนาเด้อ นะครับพ่อแหล่นอนนาวิ่ง2กับ3พี่น้องแต่หลุด พี่น้อง หลุดแต่มาเข่าเลขจับคู่พี่น้อง นะครับมาเข่าเลขจับคู่ชุดเต็มพี่น้อง มื้อนี้ พ่อแหล่นอนนาก็สิมาให้เลขวิ่งจับคู่เต็มชุดคือเก่าพี่น้องว่า พี่น้องสิเอาชุดใดมักชุดใดก็คือว่าจัดชุดนั้นได้อพี่น้องเด้อ นะครับ ให้พี่น้องพิจารณาเอาอาจารย์ใดเข้าอาจารย์ใดน่ารุ่นอาจารย์ใดน่าเชื่อถือ ให้พี่น้องพิจารณาเอาพี่น้อง หลายอาจารย์หลายโตพี่น้องนะครับอันนี้เว้าจริงๆเว้าตรงๆพี่น้องสูตรแต่ละสูตรบ่คือกัน อาจารย์แต่ละคนคำนวณเลขออกมาไม่เหมือนกันพี่น้องหน่อยนักหน่อยนาที่สีตรงกันนะ พี่น้องถ้าเลขตรงกันเมื่อไหร่จัดได้ทันทีแล้วแต่สำนักแล้วแต่อาจารย์พี่น้องเอาไปทบทวนไปเบิ่งแคปหน้าจอไว้ แล้วก็ไปเบิ่งว่าอาจารย์นี่มาจังซี่อาจารย์นั้นมาตัวนั้นอาจารย์เป็นยังคือกับตัวนี้เป็นยังคือตรงกันแท้ไอ้พิจารณาเอาพี่น้องแนวทางมีเขามีหลุดได้เสมอทุกเวลาพี่น้องนะครับ ผลงานเนาะ ผลงานของ พ่อแล่นอนนากับบ่ธรรมดากับบ่สร้างความผิดหวังให้ FC พ่อใจดีพี่น้องนะครับ26 27 34 36 16 35 48พี่น้องเข่า48เด้อ17 25 39 54และ49หลุดพี่น้องนะครับ ก็ฝากพ่อแหล่นอนนาไว้น้ำแน่กันแล้วกันพี่น้องนะครับฝากไว้น้ำแน่กันแล้วกันเด้อ มาเบิ่งงวดต่อไปของเพิ่นพี่น้องงวดต่อไปของเพิ่นมีหยังเป็นหยังพี่น้องนะครับได้ไปเบิ่งไปชมไปพิจารณากันเนาะ ว่าพ่อแหล่นอนนาให้อีหยังพี่น้องนะครับไปเบิ่งกันพี่น้องนะครับ ไปดูกันเลยพี่น้องนะครับ วันพุธพี่น้อง วันพุธ ที่14สค 2567พี่น้องสค2567ลาวพัฒนา ลาวพัฒนา พ่อแหล่นอนนา อยู่แต่ไฮอยู่แต่หน้าหลายเขาเรียกว่าพ่อแหล่นอนนาพี่น้อง นะครับ พ่อแหล่นอนนาว่าสันดีเอา นอนใส่กระสร้างพี่น้องถ้าขอให้แนวทางมัน ถือใจถือตา เข้าดีๆบ่ว่าจะนอนหน้านอนบ้านก็ได้พี่น้อง นะครับ สิไปนอนใส่กระสร้างแต่ว่าแนวทางให้สุดยอดมันคงและแม่นยำพี่น้องนะครับมาเบิ่งชุดเต็มของพ่อแหล่นอนนาพี่น้องชุดเต็มของพ่อแหล่นอนนา มาเบิ่งตัววิ่งกันพี่น้องวิ่งบนล่างนะ วิ่ง บน ล่าง เบิ่งกันดีๆพี่น้อง วิ่งบนล่าง5กับ7พุ่นดีพี่น้อง5กับ7พุ่นเด้อ5กับ7พี่น้อง ของพ่อแหล่นอนนา5กับ7นะครับพี่น้องมักกะจัดคัดกะพัน แนวทางมีเขาไม่รุดในพี่ให้น้อง FC ได้พิจารณากันเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งเป็นแนวทางไว้พี่น้องเนาะเบิ่งไว้บ่เสียหาย แนวทางแต่แนวทางแต่ละสำนักและอาจารย์เด้อ นะครับมาเบิ่งวิธีการจับคู่พี่น้องนะครับ มีอย่างแน่อันนี้ชุดเต็มของเพื่อนพี่น้องชุดเต็มเล่นได้คือเก่าพี่น้องนะครับมาเบิ่งพี่น้อง0 0 5 0 6พี่น้อง0 7พี่น้อง7 5 พี่น้อง 75 76 74พี่น้อง นะครับ 91 95พี่น้อง 93นี่คือแนวทางพี่น้องแนวทางของพ่อแหล่นอนนา เนาะพี่น้องเนาะนี่คือแนวทางของเราเด้อ ฝากพ่อแหล่นอนนาไว้น้ำแนกันแล้วกันงวดที่แล้วเข่านะพี่น้องนะ งวดที่แล้วเข้า4884พี่น้องงวดนี้ก็ฝากไว้น้ำแนกันแล้วกันพี่น้องนะครับเนาะ เนี่ยพี่น้องนะครับของพ่อแหล่นอนนาพี่น้องนะครับเนาะจังได้ก็ฝากพ่อแหล่ไว้น้ำแนกันแล้วกันเนาะครับเนาะ วันพุธที่14สิงหา2567ลาวพัฒนาพ่อแหล่นอนนาเด้อ วิ่งบนล่าง5กับ7พี่น้องจับคู่ให้05 06 07 75 76 74 91 95 93พี่น้องนี่คือแนวทางพ่อแหล่พี่น้องเอาแคปหน้าจอไว้พี่น้องแคปหน้าจอไว้เป็นพยานหลักฐานงวดต่อไปพี่น้องนะครับวันพุธที่14 2 ทุ่ม 30รู้ผลกันทันทีพี่น้องนะครับเนาะพ่อใจดีก็สิมาคุยกันหลังหวยออกเช่นเคยพี่น้องนะครับเอาสำหรับคลิปนี้พ่อใจดีก็มีแนวทางฝากพี่ตอนน้องซ้ำนี่แหละพี่น้องสำหรับคลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ